แบน กูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
เพื่อนผมโดนแบน
ไอ้เหี้ยติ๊กตอก
ได้ยินไหมสัตว์ติ๊กต็อกเพื่อนกูโดนแบนไอ้เหี้ย มึงปลดแบนเพื่อนกูเดี๋ยวนี้มึง
เอ้ย อะไรของมันวะ
อยากจะอินเพลงรัก
ผมโดนรังแก ช่วยด้วย
ชั่วเลวถุน เนื้อเป็นอะไร
เอ้ามันบอกว่ามัน restore แล้วอ่ะกูส่งเรื่องไปปุ๊บ restore ปั๊บมึงจะแบนกูทำไมวะ เฮ้ย ไหวปะเนี่ย ตลกเหรอ
ไหนรีสตอร์เอ้ยกลับมาแล้ว
อะไรของมันมันตลกปะวะไอ้เมฆว่า นะเป็นคนยังไงวะไอ้ติ๊กต็อก อะไรแล้วแบนกูทำไมอ่ะ แกไม่มีสิทธิ์ เอ้ยกลับมาแล้ว เอาละครับทุกคน
กลับมาแล้วครับทุกคน ที่มีคนรัก รัก
แล้วมึงแบนกูเพื่อ
สักที ตอนนี้ คนรัก อยู่มิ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 ดีไหมนะ เอานี้ก่อนดีกว่า
แบนกันลงแบนกันเลย
ไม่แบนเลยอะไรไง
ยังไม่ทำอะไรเลย เปิดไลฟ์ใหม่ โอ้ย ใช่เรื่องไหมเนี่ย
ได้กราฟิกใหม่ไง
นี่เอง
ได้ยินเพลงรัก สักที
โคโลซัลกูต้องเวลแปดก่อนถึงจะใช้โคโลซัลได้แม่งก็ไม่ครบหก หกดูเอล มันไม่โหเมื่อกี้ผมโดนแบนไปแล้ว มันแบนไปแล้วแล้วอยู่ดีแล้วก็ไปบอกให้มันปลดมันก็ปลดอะไรไม่รู้อยู่ดีมันก็แบนงงจัด เกือบไปได้ดูแล้ว ไม่รู้
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
กดจะกดดูพรีวิวที่มันแบบบอกว่าแบนเราเรื่องอะไรมันก็ไม่ขึ้น
นั่นอะไรดีวะ กูพอแล้วกับ ไอ้เหี้ยนั่น กู ขายมึงทิ้ง
ดียังไงเพื่อน
เบื่อแล้วว่าไอ้เหี้ยมึงรู้ว่ากูเล่นอูเดีย หกตาขึ้นในมาเล่าเลย
<laughs>
แม่งแบบที่หนึ่งที่สองอยู่เงี้ย ที่หนึ่งคือแอสสามดาว แล้วก็แอสหนึ่งแล้วก็แอสสองดาวก็ขึ้นได้แต่ว่าอูเดียสาม ไม่เก่งจังละ คอมเฮียไม่รู้
เซ็งเซ็ง อะไรนึกว่าจะกู้ไม่ได้ทันแล้วดีมันกู้ได้
ลุ้นเฉยๆลุ้นเฉยๆเจอตาแบบนี้ แบบนี้ ข้าง เล่นอะไรดีวะ
ดีนะมันกู้ได้
โอ้โหเพโนล่าเบนช์ กูเจอทุกตาเลยเหรอไม่กลัวคนอื่น มันควรไปอาร์เมสีทองนะ ไม่ก็ ไม่ก็พิสเมติกอะเพราะมันเก่งไปสำหรับ สีเงินว่ะ
เออ
เพโนล่าเบนช์
ตีมานาทิ้งเหรอ ได้เกาะโอเค
แบบนี้ แบบนี้
เฮ้ยเบอร์ติ๊กตอกไอ้ แอบอะไรวะแม่ง
คนเดียว
สไตล์
อันนี้เลี้ยงสัตว์ นี่เลี้ยงเหี้ย เออไอสัตว์เล่นมาแล้วไปเหี้ย โกลเด้นเอจ ห้องแตกพอดี
เดีย อะไร เวลแปดไม่เจอแอดเลยโอ้โหอย่าเจอหมดตัวพอดี เหี้ย
แววตาแบบนี้ลอย แบบนี้ เจ้าของ เราเจอคนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เลือดกูไม่ได้ แซด
หมดตัวใจ หมดตัวและใจ
หมดตัวและใจ ยอม ยกให้เธอเป็นจอมขวัญ
โคโลเซลต้องโคโลเซลเลยวะ อันอื่นไม่โหด
แน่นอนดีวะ
คอเลสเตอรอลอะ
คอเลสเตอรอล
เสือคอเลสเตอรอล
สู่คาลอรี่